ธุรกิจที่ต้องการความเร็วและความแม่นยำสูงสุด การเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมคือความได้เปรียบ เราขอแนะนำ Newland NLS-HR3000 Series ที่ออกแบบมาเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของการสแกน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นมีสายหรือไร้สาย ทั้งคู่มาพร้อมหัวอ่านแบบ Area Imager รองรับการอ่านบาร์โค้ดทุกรูปแบบ ทั้ง 1D 2D โป๊ตทอนรหัสไปรษณีย์ OCR ตัวเลขตัวอักษรได้อย่างสมบูรณ์แบบ สำหรับงานที่ต้องการความเสถียรและปริมาณการสแกนสูง ณ จุดปฏิบัติงานคงที่ ขอแนะนำ NLS-HR3000-USG รุ่นมีสาย ด้วยการเชื่อมต่อผ่าน USB หรือ RS232 คุณจะมั่นใจได้ถึงการส่งข้อมูลที่รวดเร็ว และไม่มีการหยุดชะงัก โครงสร้างแข็งแกร่ง ทนทานต่อการตกกระแทก 1.5 เมตร และมีค่าป้องกันฝุ่นละออง และน้ำที่ IP52 พร้อมลุยงานในทุกสภาพแวดล้อม แต่ถ้างานของคุณคือการเคลื่อนไหว รุ่น NLS-HR300BT คือสิ่งที่คุณตามหา ด้วยเทคโนโลยีบลูทูธ 5.0 สแกนได้ไกลถึง 100 เมตร แบตเตอรี่ความจุ 2,600 มิลลิแอมป์ที่มาพร้อมฟีเจอร์ Auto Sensing ทำให้การสแกนเป็นไปอย่างต่อเนื่องและยืดหยุ่นตลอดการทำงาน NLS-HR000 Series สร้างมาตรฐานใหม่ของการจัดการข้อมูลสินค้า ที่พร้อมยกระดับประสิทธิภาพการทำงานขององค์กร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 02 515 1244-50